สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี FC ทุกท่านครับผมครับสำหรับคำนี้พ่อใหญ่ชัยน้อย สิพาพี่น้องมา ซ้อมยิงหนังสติ๊กครับผม ครับมื้อนี้เป็นรุ่นนี้นะครับพี่น้องเด้อ ครับผม ครับ ซ้อมไปเรื่อยๆพี่น้องแล้วก็ จากมือนึงก็สิบ่แม่นอยู่บ่ครับผม ครับอ่ะมา เบิ่งครับผมพ่อใหญ่ชัยน้อยสิยิงถือบ่ระยะยิงกะ ปิด ตัวกัน แสงสักหน่อยครับ ครับระยะยิงประมาณ 7 เมตรครับผมเป้าเป็นเป้าผ้าใบทั้งหลังเด้อพี่น้องเด้อครับผม ยิงลูกเหล็กคือเขาครับผมครับ รอบนี้เป็นลูก6 มิลนะพี่น้องเด้อตัวนี้ลูก6 มิลครับผมลองยิงลองเบิ่ง ครับของเพิ่งมาถึงกับเพิ่งจับเพื่อนครับพี่น้อง ครับด้ามรุ่นนี้ครับผมพี่น้องสนใจก็โทรสอบถามเบิ่งครับผม ยิงเป้ายิงอย่างเด่นคลายเครียด นี่สิไปยิงนกยิงกระรอกก็ได้ครับผม ครับ ถืออยู่แล้วพี่น้องแต่ว่าถือเสียดๆไม่ได้ถือกลางเป้า เสียงถือกำกำจะเป็นแบบนี้แล้วพี่น้องเด้อ ถ้าบ่ดังแปะแสดงว่าถือข้าง เสียดหัว ถือครับพี่น้อง ครับสวัสดีพี่น้อง สนใจหนังสติ๊กโทรมาครับเด้อครับผมครับเป็นรุ่นนี้ครับ เป็นงานเหล็กเด้อพี่น้องตัวนี้เหล็กรมดำครับผมแล้วก็พันเสือกครับผม ครับ ครับ ก็จะสูตรนี้ก็จะมี ยางแล้วก็มีลูกแถมไปนิดหน่อยครับผมพี่น้องครับ แล้วก็อุปกรณ์ หมุนใส่เปลี่ยนยางนี่แหละครับผมพี่น้องสนใจโทรเข้ามาได้อพี่น้องเด้อหรือสิทักแชททักไลน์เข้ามาก็ได้ครับผม ฝากซ้ำนี้ครับผมขอบคุณแล้วครับผมพี่น้องสวัสดีครับผม